สวัสดีครับวันนี้อยู่กับรถไถสายลั่นนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูการตั้งผานบ้างครับหลายๆคนถามมานะครับว่าตั้งผานยังไงเราจะถอด โรตารี่ออกก่อนนะครับนี่อันนี้เราใส่โรตารี่ไว้ผานไม่ได้ใช้งานนานมากนะครับ แปลงจากผานหกนะครับ เป็นผานห้านะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาถอด โรตารี่ออกเลยนะครับ อันนี้เราจะใส่เป็น รูแรกนะครับเพราะว่า เป็นการไถรอบแรกนะครับก็จะใส่รูแรกไว้ก่อนนะครับ เรียบร้อยนะครับ อ่าสำคัญเลยนะครับก็คือโซ่นะครับเราก็ ต้องปรับให้ได้ครับสำคัญเลยอย่าให้มันฝืดครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการ ตั้งผานนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาพูดให้ฟังนะครับว่า ผมตั้งยังไงบ้างอันนี้ก็เป็น สูตรนะครับสำหรับ มือใหม่หรือ มืออาชีพนะครับก็ฟังกันแล้วก็เอามาแลกเปลี่ยนได้ครับใครมี ความรู้ตรงไหนตรงไหนก็ มาแลกเปลี่ยนกันนะครับ ในคอมเมนต์เลยนะครับอ่ะสำหรับผมนะครับ ก็มือใหม่เหมือนกันนั่นแหละนะครับก็ เดี๋ยวมาพูดนะครับสำหรับวิธีของผมการตั้งผานนะครับง่ายๆก็คือผานใบแรกนะครับก็ผมจะตั้งอยู่กลางดอกยางพอดีนะครับ รุ่น แอล ห้าสิบ แอล สี่สิบ นี่ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ กลางดอกยางทำไมถึงต้องกลางดอกยางนะครับเพราะว่า เวลาไถนะครับ ก็คือว่าถ้าเราตั้งผานใบแรกเนี่ยระยะเห็นไหมครับ มันจะอยู่กลางดอกยาง เราก็ก้อนขี้ไถมันจะกลบ กลบกันพอดีกลบรอยพอดีนะครับ ถ้าเราตั้งให้มัน ไม่กลางนะครับก็คือจะ ไปทางซ้ายมือเนี่ยซ้ายมืออีกนิดหน่อยเนี่ย หรือให้มันเป๋มันก็จะเป๋ครับรถจะเป๋ มันขี้ไถจะไม่กลบนะครับ ขี้ไถมันจะห่างมันจะกลบสาดไม่ถึงกันนั่นแหละนะครับแล้วเราก็จะไปเอาผาน ผานใบแรกนะครับ เราก็จะไปปรับแขนข้างให้มันลง พอมันลงมันก็จะตรงนี้ก็จะลอยครับ ทำไมถึงต้องปรับให้มันลงปรับให้มันลงเพราะมันสาดก้อนขี้ไถสาดไม่ถึงกันนะครับ เราจึงมาปรับให้มันลงพอปรับให้มันลงอันนี้ก็จะลอยครับ มันทำให้ไถไม่กลบหญ้ากลบอะไรดีนะครับมันไถผ่านหลังก็จะไม่ค่อยเข้านะครับ ถ้าเราตั้งอย่างนี้ก็คือ ดึงผานดึงให้มันอยู่กลางดอกยางเนี่ยมันก็จะกบกันพอดีเราก็จะตั้งได้ปกตินะครับดึงลงเยอะมันก็จะทำให้รถเป๋ด้วยนะครับสำคัญเลย เป๋จัดเลยนะครับถ้า ผานหน้ากิน เยอะเกินเนี่ยนะครับ อ่านี่สังเกตว่าผมจะ ตั้งเอียงขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ ผานน่าจะลอยหน่อยแต่อันนี้เราตั้งบนบกตั้งบนดินเราต้องไปไถดูนะครับแต่อันนี้เป็นการตั้งเบื้องต้นบนดินก่อนนะครับ ต้องไป ตั้งอยู่หน้างานนะครับนี่ ก็คือนี่นะครับส่วนมากผมก็จะเห็นเขาตั้งแบบนี้แหละก็คือว่า ผานใบแรกอยู่กลางดอกยางนะครับ ถ้าเราเอาไปทางซ้ายมันก็จะเป๋มันก็จะ สาดไม่ถึงนะครับเราจะอยู่ประมาณนี้พอดีนะครับ แล้วก็ ผานใบแรกก็จะ ยก เอียงอย่างนี้นะครับ จะยกกว่าผานใบสุดท้ายนั่นเองนะครับก็คือเราจะตั้งยกไว้เลยพอไปลงนาเราถึงจะไปปรับอีกว่ามันกินหรือกินอะไรยังไงนะครับแต่เราก็ต้องตั้งให้สูงเพราะว่า เวลาไถเราต้องล้อฝั่งขวามือเนี่ยเราต้องลงร่องนะครับพอเราลงร่อง ผานมันก็จะลงไปด้วยเราก็ต้องตั้งสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับมันจะได้ ระดับก้อนขี้ไถที่พอดีนี่นะครับก็คือจะพูดให้ฟังว่าตรงนี้ผานใบแรกจะอยู่ที่กลางดอกยางพอดีนะครับผานใบสุดท้ายนะครับก็คือผานเนี่ย จะอยู่ที่ขอบล้อพอดีครับขอบล้อนี้ นะครับเวลาเราไถ ข้างคันนาหรือภาษาเราเนี่ยเรียกซ้อนคันเนาะ อ่าเราก็จะ ใช้ล้อเบียดไม่เบียดเยอะครับเบียดนิดเดียวมันก็ กินคันนาพอดีแล้วเนี่ยนะครับผานใบสุดท้ายก็จะอยู่นี้พอดีถ้าเราตั้งกลางดอกยางนะครับ คัดท้ายก็ประมาณนี้ครับคัดท้ายสำหรับรุ่น แอล สี่สิบ นะครับ อันนี้ผมไม่เซียนนะครับคัดท้ายนี่ ให้ ทีมงานตั้งให้ครับ ผมไม่เซียนเลยแหละ <laughs> ตั้งตั้งแต่นู้นแหละผมไม่ปรับอีกสักทีครับ สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือการตั้งคัดท้ายนี่แหละนะครับ อันนี้ผมไม่เซียนเลยแต่ก็จะให้ดูว่าอยู่ประมาณนี้ครับแต่ว่าห้าสิบมันอาจจะตั้งกว่านี้ครับแต่ตัวนี้มันจะนอนหน่อยสี่สิบนะครับสำคัญอีกอย่างครับอย่าว่าไม่สำคัญครับตัวนี้ สปริงคัดท้ายครับมันจะ ตรงไม่ตรงเป๋ไม่เป๋เข้าไม่เข้าเข้าลึกไม่ลึกนี่ อันนี้สำคัญครับหลักๆก็ ง่ายๆก็คือดินแข็งสปริงอ่อนดินอ่อนสปริงแข็งนะครับมันจะยันเนี่ยถ้าสปริงยันไปเจอดินอ่อนๆแล้วก็ตั้งให้มันสปริงแข็ง สปริงมันถึงทำงานเบสมันถึงทำงานนะครับคัดท้ายมันถึงทำงานนะครับถ้าไปเจอดินแข็งๆมันไถไม่เข้าเราก็ปรับสปริงให้อ่อนนะครับ มันผ่านไปสุดท้ายก็จะกินนะครับนี่ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับแขนกลางก็อยู่ประมาณนี้ครับให้มันตั้งฉาก นี่นะ ผานก็จะตั้งฉากแบบนี้พอดีครับนี่เห็นไหม นี่นะครับแขนข้างนี้นะครับแขนขวาเราก็เอาขึ้นตามที่บอกเลยครับ แล้วเราค่อยไปปรับถ้ามันหนักเกินไปหนักกินหน้าลึกเกินไปเราก็ไปปรับหน้างานเอานะครับ นี่สำคัญก็คือโซ่ครับทำยังไงก็ได้อย่าให้มันฝืดอย่าให้มันปรับไม่ได้นะครับ เราอย่างผมจอดนานๆผมใช้จระบีขาวฉีดนะครับแบบสเปรย์ฉีดไว้เลยเห็นไหม มันก็ปรับได้นะครับตัวตัวนี้นะครับผมจะเอาไว้รูนอกนะครับ ดินแข็งรูนอกดินอ่อนรูในนะครับ อ่าผมไถรอบแรกผมไว้รูนอกก่อนนะครับ มันจะ เข้าลึกกว่ากันนะครับแต่รูในก็โอเคครับไถดีเหมือนกันไถสวยกว่าเบารถกว่าแต่รูนอกก็ดีนะครับส่วนข้างนี้มีรูเดียวนะครับสำหรับ แอล สี่สิบ นะครับแต่ แอล ห้าสิบ มีสองรู ก็เห็นเขา ใช้ข้างนี้รูนอกนะครับสำหรับ ทีมงานเดียวกันเขาจะใช้รูนอก อันนี้น่าจะรูในนะครับอันนี้ในอันนี้นอกอ่าสำหรับ แอล ห้าสิบ นะครับแต่ แอล สี่สิบ ผมจะอยู่ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ เพจรถไถสายลั่นด้วยนะครับขอบคุณครับ